สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศี เมถุนนะครับผมในเดือน พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ใบนี้ครับ ก็ได้ไพ่ Knight of Cup ครับ Knight of Cup หรืออัศวินเจ้าสำราญนะครับผมอัศวินเจ้าสำราญเป็นไพ่ที่ดีนะครับผมไม่ใช่ไพ่ที่เลวร้ายใดๆก็เดี๋ยวมาพูดกันในดวงจรในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับผม ก็เริ่มจากพื้นดวงก่อนพื้นดวงก็จะพูดทุกครั้งนะครับผม ก็วันนี้ไม่พูดมากนะครับสำหรับพื้นดวงก็เพื่อความรวดเร็วก็เดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับในเดือน เมษายนในเดือนพฤษภาคมนะครับผมที่เป็นดวงจรนะครับผมว่าเป็นอย่างไร พื้นดวงสำหรับเดือน ไอ้พื้นดวงสำหรับ ชาวราศีเมถุน คือ ราศีเมถุนเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นดาวที่ คนเกิดราศีเมถุน มักจะเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงพูดถึงผู้หญิงก่อนเลยนะเพราะราศีเมถุนคือดาวแห่งความรวนเลความไม่แน่นอนดาวแห่งความแปรปรวน แล้วก็คนที่เกิดราศีเมถุนถ้าเป็นผู้หญิงส่วนมากมักจะ มีเสน่ห์ แล้วก็ มีความทันสมัยเป็นผู้หญิงที่ทันสมัยเป็นผู้หญิงที่ เอ่อมักจะ โลเลง่ายหรือมีความเปลี่ยนแปลงในตัวเองง่ายแล้วก็เอ่อผู้หญิงชาวราศีเมถุนเนี่ยมักจะอย่างที่ผมบอกไปแล้วมีเสน่ห์แล้วก็มีหน้าตาที่สดสวยมีหน้าตาที่น่ารักน่าเอ็นดู แล้วก็บางคนอาจจะไม่ใช่น่ารักน่าเอ็นดูแต่ก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีรูปร่างหน้าตาสวยมีเสน่ห์แบบบางคนอาจจะ ดูแบบคล้ายๆมันก็ไม่ได้ ดูธรรมดาธรรมดาเรื่องอย่างนี้ดีกว่าแต่ก็มีผู้ชายเพียบเข้ามาในชีวิตเป็นผู้ชายที่แบบเข้ามาหลงโดยที่ไม่รู้จะอะไรเลยเพราะว่า เขามีเสน่ห์ในตัวเองบางทีเสน่ห์ถามว่าเราต้องพูดกันก่อนว่าเสน่ห์มันคืออะไรเสน่ห์ก็คือบางทีอาจจะหน้าตาเพนๆหน้าตาจืดๆก็เป็นไปได้แต่ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแบบเพนๆจืดๆเท่าไหร่หรอกราศีเมถุนเนี่ยมันจะบอกว่าบางทีออกมาจากการแสดงวาจากริยาการพูดการจาการท่าทางของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเขามีสิ่งเหล่านี้บางทีหน้าตาไม่ต้องสวยเลยก็ สามารถดึงดูดผู้ชายได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงที่อ่อนกว่าวัยด้วยอย่างเช่นบางคนอายุหลักเลขสามสิบเข้าไปแล้วแต่ก็ยังดูหน้าตาเหมือน วัยรุ่นที่อายุประมาณ ยี่สิบกว่าๆหรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็คือหน้าตาดูเด็กเสมอนี่คือลักษณะของราศีเมถุน ที่เป็นผู้หญิงส่วนผู้ชายเป็นไง ผู้ชายเนี่ยมักจะเป็นคนที่อัจฉริยะ เป็นคนเก่งมีความสามารถสูงมากๆ หาจับตัวได้ยากทีเดียวสำหรับชาวราศีเมถุนทั้งหลาย เพราะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับว่ามี พรสวรรค์ในที่นี้ผมจะบอกว่าค่อนข้างเป็นอัจฉริยะทีเดียวนะ ในด้านใดด้านหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วผมจะบอกว่าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมีพรสวรรค์ในด้านการพูดจาจริตจักร้าน หรือแม้ว่ากระทั่งการที่แบบว่าติดต่อคมนาคม ภาษาต่างประเทศ พวกนี้จะเก่งเป็นพิเศษ แล้วราศีเมถุนเนี่ยผมจะบอกว่า ถ้าหากคุณเนี่ยจะไปโกอินเตอร์ระดับชาติระดับประเทศ หรือแม้กระทั่ง ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับใหญ่ๆโตๆหรือนักการเมือง มักจะได้ระดับนั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาด้วย แต่ถามว่าสิ่งพวกนั้นราศีเมถุนถนัดอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนกล้ากล้าคิดกล้าทำเป็นคนทันสมัย อะไรที่เป็น สิ่งทันสมัยอ่ะที่แบบว่าคนอื่นไม่กล้าคิดไม่กล้าทำอ่ะราศีเมถุนทำหมด เทคโนโลยีก็ด้วย เทคโนโลยีบางทีเขาไม่ใช่คนที่มานั่งกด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 คอมพิวเตอร์อยู่ทั้งวัน อาจจะไม่ใช่แบบนั้น แต่เขาจะใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาตัวเขาเนี่ยให้กลายเป็นมัสคอตเอง บางทีก็อาจจะเป็นคนที่โด่งดังได้ แล้วก็ติดต่อพบปะเพื่อนฝูงอะไรต่างๆ เพื่อทำให้เขาเนี่ยอยู่ในที่ที่สูงขึ้นสูงขึ้น เป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่ข้อเสียนะ เบื่อง่ายหน่ายเร็ว โดยเฉพาะแฟน จะเป็นคนที่มีแฟนเยอะมากสำหรับผู้หญิง โดยเฉพาะผู้ชายก็ด้วยนะ แฟนเข้ามาในชีวิตเยอะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมถุนเยอะ จึงเป็นคนรักง่ายหน่ายเร็ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณเป็นคนรักง่ายหน่ายเร็ว จึงทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าคุณจะรักเขาจริงก็เถอะ แต่พอเวลาที่คุณเจอคนที่รักเขาจริง คุณเอ้ยเจอคนที่คุณน่ะรักเขาจริง มันกลับไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร มันจะมีเรื่องเรื่องอะไรบางเรื่องที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในความรัก เช่นเขาก็ไม่ได้รักคุณ หรือบางทีเขาอาจจะหลอกใช้คุณ หรือบางทีก็จะมีปัญหาในภายหลัง หรือบางที แต่แล้วจนรอดก็ไม่ประสบความสำเร็จ มันมีสาเหตุประเภทพวกนี้เข้ามาในชาวราศีเมถุนสูงมาก เพราะฉะนั้นถามว่าราศีเมถุนจะทำไง มันเกิดจากจิตใจของชาวราศีเมถุนเอง ว่าความไม่มั่นคงความโลเล เพราะความจริงแล้วราศีเมถุนต่อให้มีแฟนเยอะ อันนี้พูดถึงผู้หญิงเป็นหลักนะ แต่ผู้ชายก็ด้วย แต่ว่าผมจะบอกหมายถึงผู้หญิงเป็นหลัก ต่อให้คุณมีแฟนเยอะ ต่อให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์เยอะ แต่ว่าคุณในใจลึกๆของชาวราศีเมถุนเองเนี่ย กลัวความไม่มั่นคง พอคุณเริ่มกลัวคุณเริ่ม ใช้คำนี้ครับประสาทแดก หรือกลัวแบบว่ากลัวแบบ พอเริ่มกลัว มันจะทำให้การแสดงออกกับคนที่คุณรักเนี่ย ไม่เหมือนกับคนที่คุณเคยผ่านๆมา อย่างเช่นคนผ่านๆมาบางคนนะสำหรับชาวราศีเมถุน ก็ทีเล่นทีจริง แต่คุณที่แบบว่าพอจะเอาที่รักจริงๆเนี่ยมันกลับไม่ได้ เหมือนกับคนที่เคยผ่านมา หรือบางคนอาจจะไม่เคยมีรักแท้เลยแต่ว่า บางคนก็อาจจะหยิ่งมันมีหลายกรณี บางคนก็อาจจะเรียกได้ว่าหยิ่งหรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าหาเท่าไหร่แต่มันก็ไม่รู้ถึงความรักที่แท้จริง เพราะฉะนั้นถามว่าราศีเมถุนต่อให้คุณมีทั้งความสามารถความสามารถในการพูดทักษะส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน แต่มันก็ ทำให้คุณประสบความสำเร็จในด้านเงินทองได้ หรือแม้กระทั่งหาเงินเก่งแต่เรื่องเงินทองจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ไม่ เขาเรียกว่าเก็บไม่อยู่ แต่ว่าเรื่องความรักกลับยิ่งหนัก สำหรับชาวราศีเมถุนเพราะฉะนั้นพูดมาตั้งหลายอย่างแล้วเนี่ย วิธีแก้คือขอให้ชาวราศีเมถุนเนี่ย รู้ใจตัวเองว่าเราต้องการอะไรกันแน่ค้นหาใจตัวเองว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ต้องรู้ให้ได้ด้วยตัวเองว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นแล้วบ้างเพราะราศีเมถุนส่วนใหญ่เกิดอะไรขึ้นไปแล้วก็จะละล่าลืมๆไม่ค่อยได้คิดอะไรเท่าไหร่หรอกแล้วก็ไม่นึกถึงตัวเองบางคนชาวราศีเมถุนเนี่ย ที่ผ่านมาทำอะไรมาแล้วเนี่ยยังแทบไม่ค่อยรู้เลยนะว่า เขาเรียกว่าเหมือนว่ารู้คนอื่นไปทั่วอะไรก็มีความสามารถสูงแบบว่ามีความสามารถสูงไปหมดอ่ะก็คือเก่งนู่นทำนู่นทำนี่ได้แต่เรื่องของใจตัวเองกลับด้อย บางทีก็ อืม ไม่เก่งในเรื่องของการรู้จิตใจของตัวเองเพราะฉะนั้นถามว่าการนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานอาจจะเป็นทางทางหนึ่งที่ช่วยราศีเมถุนได้แต่ถ้าเกิดคุณนั่งผิดวิธีเนี่ยก็จบเพราะฉะนั้นถามว่าธรรมะเนี่ยสำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีเมถุน ถ้าคุณมีธรรมะประจำใจหรือมีหลักปรัชญาประจำใจไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามขอให้คุณมีหลักปรัชญาของศาสนานั้นๆเนี่ย เป็นสิ่ง เขาเรียกว่าเป็นสิ่งคล้องตัวเองอะแปลว่ามา ยึดเหนี่ยว ทำให้ราศีเมถุนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขคือเขาเรียกว่าเหมือนกับจิตมันส่งออกไกลไงจิตมันส่งออกไกลไปนู่นไปนี่ไปได้ทั่วจักรวาลแต่ถ้าเกิดเราเอาจิตเนี่ยมัน เหนี่ยวไว้ อยู่กับที่จะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างมหาศาลเหมือนกับว่าจิตของคุณเนี่ย ผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้ก็แล้วกันว่าราศีเมถุนน่ะถ้าเราเปรียบเทียบตัวละครอะไร ในไซอิ๋วนะราศีเมถุนเปรียบเสมือนเฮ่งเจียหรือซุนหงอคง ก็คือเก่งปัญญาสูงมีความสามารถเยอะ แต่เฮ่งเจียเนี่ย เขาเรียกว่าขาด การรู้ตัวเองก็คือมีปัญญาสูงมากแต่บางทีควบคุมปัญญานั้นไม่ได้ ในตอนแรกนะแต่พอเวลาที่สำเร็จอรหันต์แล้วเนี่ย เฮ่งเจียก็สามารถที่จะ บรรลุคือสำเร็จแล้วก็คือบรรลุนั่นแหละก็คือสามารถบรรลุและควบคุมปัญญาของตัวเองได้ควบคุมสติปัญญาหรือควบคุมพลังของตัวเองได้นั่นแหละ นั่นแหละก็คือชาวราศีเมถุนที่สามารถควบคุมสิ่งนั้นได้ อะไรก็ทำได้สำเร็จหมด บางทีความรักที่คุณไม่ประสบความสำเร็จบางทีถ้าทำได้ในสิ่งที่ผมบอกขึ้นมานะความรักบางทีคุณก็อาจจะมีได้หรือบางทีคุณอาจจะรู้แล้วว่า รักก็ได้ไม่รักก็ได้หรือยังไงก็ได้ คุณจะประสบความสำเร็จได้เองอันนี้คือคร่าวๆนะครับยังมีอีกหลายอย่าง ก็วันนี้เราพูดแค่นี้ก่อน มาพูดถึงดวงจร ดวงจรในช่วงเดือนเมษายนเอ้ยในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่ราศีเมถุนนะครับผมผมจะพูดว่า ส่วนใหญ่แล้วจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากกว่าความรัก หรือการอะไรต่างๆความจริงถ้าถามว่าการงานนะมันใช่แต่การเงินถ้าคุณเป็นคนที่เก็บเก่ง แล้วก็รู้จักใช้เงินเป็นคุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงแม้แต่ว่าความรักคุณอาจจะไม่ได้เอามันเท่าไหร่ก็ตาม ก็คือไม่ได้จริงจังกับความรักหรือว่าเอ่อไม่ได้ ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักคุณก็ยังอยู่ได้ดี เพราะว่าความรักอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่สำคัญเท่าไหร่สำหรับชาวราศีเมถุนเพราะความที่อารมณ์แปรปรวนของชาวราศีเมถุนเอง แต่มาดูไพ่ใบนี้คือดวงช่วงดวงจรในช่วงเดือน พฤษภานะครับผมไพ่ใบนี้คือ Knight of Cup Knight of Cup หมายถึงว่าเป้าหมายของคุณคุณจะเดินทางไปเรื่อยๆแต่ถามว่าอัศวินเนี่ย คุณก็ไม่ได้แคร์อะไร คุณก็ยังเดินทางต่อไปเรื่อยๆในหนทางที่คุณต้องการที่จะเดินทางสมมุติว่าเป้าหมายอันนี้ผมสมมุตินะ สมมติว่าเป้าหมายของราศีเมถุนก็คือการเดินทางไปถึงเงินสิบล้านบาท คุณก็ยังเดินทางต่อไปเรื่อยๆโดยที่มีคนครหาคุณคุณก็ไม่ได้แคร์อะไรคุณก็ยังเดินทางต่อไปเรื่อยๆเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้นแม้ว่าข้างหน้าจะมีอุปสรรคมีภูเขามีแม่น้ำคุณก็ยังเดินทางต่อไป จนไปถึงเป้าหมายนั้นได้สำเร็จแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อัศวินนักรัก มีเสน่ห์ไงไม่ผมจะบอกเลยว่าส่วนใหญ่จะจับได้ไพ่ประเภทพวกนี้สูงมาก ในไม่ว่าจะถามดวงจรดวงปัจจุบันหรือจะเป็นดวง ดวงพื้นดวงหรืออะไรก็ตาม มันมักจะได้ไพ่ใบนี้ของชาวราศีเมถุนหรือได้ไพ่อะไรที่เกี่ยวกับถ้วย เพราะราศีเมถุนเป็นพวกมีเสน่ห์อยู่แล้วเพราะถ้วยหมายถึงความคิดหมายถึงอารมณ์หมายความรู้สึกความรักเสน่ห์ เห็นไหมว่าระหว่างทางที่คุณจะไปถึงเป้าหมายเนี่ยมันก็ได้ถ้วยก็คือหมายถึงว่าคุณก็ยัง ทอดน่องยังแบบว่ายัง มีแฟนเข้ามามี ผู้หญิงมีผู้ชายเข้ามาในชีวิตของคุณ ก็ทำให้คุณเนี่ยไม่ล้างเสน่ห์ซะทีเดียวความหมายในที่ดีหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณเข้าหลังบ้านจริงๆคุณไปติดต่อผู้ใหญ่ ที่ว่าเป็นผู้ชายถ้า แล้วคุณสมมติว่าคุณเป็นผู้ชายไปติดต่อผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย มักจะได้ประโยชน์เพราะทำไมก็เพราะว่าถ้าคุณไป ถ้าไปติดต่อตรงๆผู้ชายคงไม่ได้ประโยชน์หรอกเพราะว่าเป็นเพศเดียวกันแต่ถ้าเกิดสมมติคุณเข้าหลังบ้านไปติดต่อคนที่เป็นเมียของ ผู้ใหญ่คนนั้น มักจะได้ผลประโยชน์เพราะว่าเขาจะเอื้ออำนวยประโยชน์ให้คุณเต็มที่ไม่ใช่ว่าคุณไป เล่นเขานะไปเล่น <laughs> ไปเล่นอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า เมียของผู้ใหญ่คนนั้นน่ะเขาอาจจะเอ็นดูคุณและให้ผลประโยชน์ต่อคุณว่าให้คุณเปิดไฟเขียวคือเขาเรียกว่าเปิดไฟเขียวให้คุณเข้าไปได้ง่ายๆว่าให้อนุมัติโครงการของคุณผ่านเพราะดวงของคุณเป็นดวงมีเสน่ห์ไงใครๆเห็นผู้หญิงเห็นผู้หญิงก็ต้องรักผู้หญิงเห็นผู้หญิงก็ต้องแปลว่ายอมใจอ่อนช่วยเหลือเขาเรียกว่าดวงนารีประถามเราเรียกง่ายๆอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็คือหมายถึงว่าคุณก็เป็นคนที่มีผู้ชายช่วยเหลือเยอะ ไปที่ไหนผู้สูงอายุก็จะช่วยเหลือ ที่เป็นผู้ชายอ่ะก็จะช่วยเหลือผู้หญิงชาวราศีเมถุนเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคุณเข้าไปพบคนแม้แต่ผู้ชายอายุน้อยก็ยังช่วยเหลือผู้ชายอายุเท่ากันก็ยังช่วยเหลือเพราะว่าผู้หญิงราศีเมถุนปากหวานเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูงเป็นคนที่หาเงินเก่งเพราะผู้ชายเห็นเหล่านี้ แต่ข้อเสีย ที่ผมห้ามเด็ดขาดก็คือถ้าคุณเริ่มมีพันธะกับเขาเมื่อไหร่เช่นแต่งงานแล้วยอมเป็นเบี้ยล่างเขาเมื่อไหร่ นั่นก็คือหมดแบบนี้เลยนะหมดเสน่ห์เลยนะเพราะว่าหมายถึงคุณเป็นของเขาแล้วอะยกเว้นคุณจะหาคนที่สปอร์ตหรือจริงใจจริงๆแต่มันก็หมายถึงว่าชีวิตของคุณจะไม่เป็นอิสระต่อไปแล้วยกเว้นคุณจะ เอ่อเป็นโสดต่อไปอ่าใช้คำนี้ก็คือหมายถึงว่าคุณเล่นตัวได้อะไรอย่างนี้อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณ แบบว่าจะเข้านี่ข้อข้อดีก็คือถ้าคุณเข้าหาผู้ใหญ่ อายุเท่ากันหรือคนอายุน้อยกว่าถ้าเป็นแบบนี้นะ เขาเห็นในตัวคุณถ้าราศีเมถุนผู้หญิงนะเขาจะช่วยเหลือคุณเต็มที่ เพราะว่าบางทีเขาเห็นแก่คุณเขาเห็นแต่ความน่ารักของคุณเขาจึงเมตตาคุณนะครับผมนี่เป็นข้อดีที่คุณต้องเอามาใช้ประโยชน์แต่ถ้าคุณรักใครเขาจริงๆคุณควรที่จะมาดูตัวเองก่อนว่า เราพร้อมที่จะใช้ชีวิตแบบครอบครัวได้ไหมนะครับผม เพราะเป็นคนรักอิสระเราเรียกง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า แต่ไพ่นี้ก็บ่งบอกว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์ยังไงเป็นคนมีเสน่ห์ครับนี่คือดวงแบบว่า ตอนนี้นะก็มีเสน่ห์จะทำสังเกตไหมว่าจะดวงพื้นดวงดวงตอนไหนก็เป็นคนมีเสน่ห์ เราเรียกอย่างนี้ดีกว่าว่าต่อให้คุณแต่งงานไปแล้วคุณก็ยังมีเสน่ห์อยู่ สำหรับชาวราศีเมถุน และไพ่ใบนี้ยังบอกว่าถ้าคุณจะไปให้ถึงเป้าหมายอาจจะช้าหน่อยอย่างเช่นคุณวางเป้าหมายไว้สิบล้านวางเป้าหมายว่าต้องการได้รถเบนซ์หรือวางเป้าหมายว่าอะไรก็แล้วแต่มันไปได้ถึงเป้าหมายครับแต่ผมไม่รู้ว่าคุณวางเป้าหมายอะไรไว้แต่ถามว่าจะถึงแต่ช้าแต่ก็เดินไปเรื่อยๆให้ถึงเป้าหมายนะครับผม ไม่ใช่เป้าหมายเล็กๆที่ว่ากำลังจะถึงนะแต่หมายถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้เป็นเป้าหมายใหญ่ๆมันอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ถึงนะครับผมเพราะฉะนั้นวางใจได้ ก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า ไพ่ใบนี้มันทำนายในช่วงเดือน พฤษภา เป็นหลักเพราะฉะนั้นถามว่าเป้าหมายของคุณก็ไม่ใช่เป้าหมายไกลมากหรอกผมจะใช้คำนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าบางคนจะวางเป้าหมายไว้หลายเป้าหมายก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ามันดีในเรื่องของเสน่ห์ก็แล้วกันใช้คำนี้แล้วถ้าเกิดเป้าหมายระยะกลางใช้คำว่าเป้าหมายระยะกลางก็แล้วกัน มันมีแนวโน้มว่าจะประสบผลสำเร็จ ขอให้คุณพยายามต่อไปเรื่อยๆ นะครับผมอย่าละความพยายาม ก็จบไปแล้วนะครับผมก็ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีได้ที่ไลน์ดีทาระสองห้าหก T H A R U S S สองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ที่ผมทิ้งไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็กดเข้าไปดูได้ ก็วิธีการทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูมาผมจะส่งรายละเอียดให้ไปนะครับผม ก็ใครที่ทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณ ก็บางท่านจะเป็นผู้โชคดีรับการโทรไลน์ไปจากผมก็ได้นะครับผมก็ไม่ต้องตกใจไปถ้าผมโทรไลน์ไป เวลาดูดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ก็เวลาดู เนี่ยใครจะดูลายมืออย่างหนึ่งหรือจะดูไพ่ยิปซีหรือจะดูสองอย่างก็ได้ ก็ประมาณนี้แบบออนไลน์นะครับผม ตัวมีวิธีนึงคือดูแบบสำนักงานลายมือพี่ซีของตัวเลขสี่อย่างจุใจเป็นแบบ วี ไอ พี หลายคนที่มาดูผมชีวิตพัฒนาไปหลายคนมากแล้วนะครับผมแบบ วี ไอ พี ก็หลายคนที่เป็น อาคารทุกต่างประเทศบางคนมาจากอเมริกาบางคนมาจากจีนบางคนมาจากสิงคโปร์หลายชาติหลายภาษาก็มานะครับผมบางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดบางคนแต่หลายคนเป็นคนพูดภาษาไทยได้ถ้าเกิดคุณมีคนรู้จักที่เป็นชาวต่างชาติที่มาที่ดูอยู่เป็นชาวต่างชาตินะครับผมพูดเอาคนพูดภาษาอังกฤษหรือเอาคนพูดภาษาไทยไม่ได้มาเนี่ยไม่ต้องกลัวมีล่ามครับ อ่าหรือถ้าเกิดคุณจะเป็นล่ามเองก็ได้นะครับผม แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือเขาเหล่านั้นที่ประสบความสำเร็จบางคนเป็นคนรวยอยู่แล้ว เขาก็เลยมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วก็ทำให้เขายิ่งประสบความสำเร็จขึ้นไปใหญ่แล้วเขาเชื่อผมด้วยไงแล้วก็บางคนที่เป็นเจ้าของห้างทองเป็นคนที่เป็นโค้ชเป็นคนที่เป็นศิลปินดาราเป็นคนที่เอ่อเป็น ซี อี โอ อะไรอย่างนี้ที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยอย่าลืมว่าเขามีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วก่อนเขาเลยยิ่งรวยขึ้นแต่บางคนที่เป็นหนี้มาก่อนบางคนที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นคนที่ติดลบมาก่อนในชีวิตเนี่ยก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาเชื่อฟังผมแล้วเขานำไปปฏิบัติโดยที่เขาไม่มีข้อกังขาใดๆนะครับผมแล้วบางทีเขาก็ยังติดต่ออะไรกลับมาเหมือนกัน ก็เนี่ยครับก็คือคุณเชื่อผมหรือเปล่าแล้วคุณ อ่าเชื่อไว้ไว้ใจผมหรือเปล่าตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญแล้วก็อย่างหนึ่งคือปฏิบัติตามตรงเนี้ยแหละอ่าลงมือทำหรือเปล่าตรงเนี้ยอืมแล้วยังไงเนี่ยก็อ่านี่คือแบบ วี ไอ พี แล้วส่วนมีแบบธรรมดาที่สำนักงานคือแบบลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งถ้าคุณมีแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าคุณมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จได้สูงมากนะครับผม อืม ถ้าใครที่ไม่สะดวกมาแบบที่สำนักงานก็ ออนไลน์ก่อนได้ ผมแนะนำแบบออนไลน์นะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ กดถูกใจ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ก็ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผม ก็ฝากกดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆมีแจ้งไปนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เชื่อมั่นในการกระทำที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าอย่างแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ